สี่เดือนก่อนการลุกลาน แองเจิลโกรฟ เธอจะไปเรียนที่เซนต์แองกาทราจบแค่นั้น โรเจอร์ เธอไม่ใช่คาทอลิกนะ โรงเรียนเอกชนทำให้เด็กคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นโพสต์ชีวิตบนออนไลน์ และขับรถเล็กซัสของพ่อ หนูคิดว่าเล็กซี่เป็นพหูพจน์นะ แล้วโรงเรียนรัฐบาลล่ะ ดีจริงเหรอ ผมได้ยินว่าเขาเปลี่ยนชั่วโมงเรียนคหกรรมเป็นวิชาเต้นรูเสาแล้ว แม่ พ่อ ช่วยไม่ทะเลาะกันได้ไหม อย่างน้อยก็ตอนกินข้าว เธอมีโรงเรียนที่ดีอยู่แล้วที่ลอสแอนเจลิส ก่อนที่คุณจะลากเรามา ผมลากคุณ เราตัดสินใจมาที่นี่ด้วยกันเฮเลน เรารู้ดีว่าใครเป็นคนตัดสินใจนี้ ทุกครั้งที่คุณไม่ชอบอะไร มันจะเป็นความผิดของผมเสมอ ขอโทษนะบริกร ฉันสั่งสลัดนิกซัวน้ำมะกอกเขียว ไม่มีชีสไม่มีไข่และน้ำสลัดแยกกัน นี่มันตอนค่ำที่ฉันสั่งเลย ผมไม่ใช่คนเก็บจานนะฮะ และผมคิดว่าเราไม่มีมะกอกเขียวด้วยซ้ำ ขอโทษนะลูกชาย ถ้าลูกสาวฉันบอกว่าเธอสั่งแบบนั้นแสดงว่าเธอสั่งแบบนั้นจริงๆ และฉันไม่ชอบที่เธอพูดกับเราด้วยน้ำเสียงแบบนั้น ผมไม่ได้มีน้ำเสียง และผมก็ไม่ใช่ลูกชายคุณ ผมเป็นผู้จัดการ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เด็กหนุ่มคนนี้พูดจาไม่ดีกับลูกสาวของเรา เดี๋ยวก่อน มันแค่สลัดเองนะ เฮ้ ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แซค ฉันเตือนเธอแล้วเรื่องนี้ อย่าลืมนโยบายไม่ยอมให้เกิดข้อผิดพลาด ออกไปซะ ไปเก็บของของเธอจากล็อกเกอร์ ได้โปรดอย่าไล่เขาออกเลยนะคะ นี่มันคุณผู้หญิง มันถูกจัดการแล้วครับ แล้วผมจะแก้ไขยังไงให้คุณดี ไวน์ฟรีสักขวดเป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ฉันไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะแย่ไปได้กว่านี้หรือเปล่า แมตตี้ ขอให้เธอปลอดภัยนะ ได้โปรด โอ้ ฉันได้มันหรือยัง แกเพิ่งทำพลาดที่สุดในชีวิตสั้นๆของแก ถึงเวลาแปลง รอสักครู่ เป็นคราวของแบล็คเรนเจอร์มาช่วยแล้ว ขอถามก่อน ไม่เคยอยากปลุกหนวดพวกนั้นแล้วทำเป็นเชือกกระโดดไหม ใช่แล้ว ฉันก็เหมือนกัน เฮ้เพื่อน พร้อมหรือยังล่ะ ถึงเวลาที่เราจะคุ้นเคยกับเบสบัสเตอร์แล้ว เอาเลยกัปตันคานิบาล ใครนะ ไม่มีอะไร มันเป็นแค่คนเลวในจินตนาการ ผมลืมมันไปเถอะ สวัสดี คนที่ฉันไม่รู้จัก นี่คือเพื่อนของคุณ เขาบาดเจ็บ เราต้องพาเขาไปที่โรงพยาบาล แน่นอน แต่คนอื่นทำไม่ได้ ทำแบบนั้นในขณะที่พูด คุณวิ่งออกไป อยู่ในระยะพ้นสายตาและ ฉันจะไม่ทิ้งเขาไป ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจทุกอย่าง แต่เราต้องหยุดเรื่องนี้ซะ ก่อนที่จะมีใครที่เรารักเจ็บตัวเพิ่มขึ้น ไอ้หน้ากบสีเทาพวกนั้นมันอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย ครูใหญ่ช่วยก้มหัวลงด้วย พวกมันอาจจะเห็นคุณได้ ขอโทษครับ แต่ผมจะออกไปตอนนี้ ผมไม่สามารถนั่งอยู่ที่นี่ได้ ในขณะที่เพื่อนๆของผม เฮ้ เพื่อนน้อยของฉันก็อยู่ข้างนอกนั่นด้วยนะ จุยส์บอย และพ่อนาย เขาเลยไม่มีคนดูแลเลย ดังนั้นจะมีใครไปก็ เออ นั่นน่าจะไปเหรอ ขอโทษนะเด็กๆ แต่ทุกคนอยู่ในความรับผิดชอบของฉัน ทุกคนต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าฉันจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย มันโอเคนะ ฉันแน่ใจว่าทุกคนปลอดภัย แม้แต่สกัด อีกอย่าง Power Ranger ก็อยู่ข้างนอกนั่นนะ พวกเขาสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ เราต้องการเรดเรนเจอร์ถ้าเรา teleport เขาออกมาเราจะเปิดเผยตัวตนของเขาเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เขามีคนอยู่รอบล้อมฟังนะเราทำได้ฉันรู้ว่าพวกเราเอาอยู่นะเฮ้บูนายจัดการพุตตี้ได้เยอะแค่ไหนแล้ว เกินคาดแต่ก็จัดการได้ดีอย่างน่าประหลาดใจเอ้ใครก็ได้ช่วยด้วยผมติดอยู่ตรงนี้ช่วยที รอก่อนนะผมจะช่วยคุณออกมาในไม่กี่นาโนวินาทีเร็วๆนะผมคิดว่ามันกำลังจะถล่ม เออเกือบแล้ว คุณจะปลอดภัยดี โอ้พระเจ้าขอบคุณมากทั้งอาคารแค่นี้ โอ้ ผมคิดว่าผมจะตายแน่ๆขอบคุณจริงๆ เฮ้ก่อนที่คุณจะไป ถ้าพวกคุณอยากจะไปเที่ยวด้วยกันเมื่อพวกคุณเอ่อ ไม่ได้ช่วยโลก เพื่อนฉันมาร์กแล้วก็ฉันเราก็คล้ายๆคุณ จริงเหรอ เพราะ Power Ranger เห็นทุกอย่าง เออทุกอย่าง อ๋อ ฉันหวังว่านายจะให้อภัยฉัน แต่เพื่อนๆต้องการฉันได้โปรด พาเขาไปโรงพยาบาลด้วย แน่นอนฉันจะดูแลเขาอย่างดี องค์ราชินีองค์ราชินีแผนของท่านมันได้ผลขอให้ข้าเรียกฟ็อกกลับมาก่อนที่จะไม่ฟินเซอร์ข้ากลัวว่าการสร้างสรรค์ของเจ้ายังมีบทบาทที่ต้องทำ บทบาทที่สำคัญมาก ตอนนี้ ทำให้ monster ของฉัน ขยายขึ้น แต่เรนเจอร์ พวกนั้นจะทำลายมันเราต้องดูทุกการปะทะจนถึงจุดสิ้นสุดมันเป็นแบบนี้ในโลกนับไม่ถ้วน ทุกการเคลื่อนไหวทุกการต่อสู้ monster ทุกตัวล้วนมีบาดแผลและแต่ละบาดแผลอาจจะพลาดเป้า แต่สุดท้ายแต่ก็จะมีสักแผลที่เกิดผล และนั่น ก็จะเป็นจุดเปลี่ยน โอเค ใช่ ต้องใช้เมกาซอสแล้ว เราต้องการเรนเจอร์ตอนนี้เลย ฉันไม่แน่ใจสี่คนก็ยังดีกว่าคนหนึ่งโอ๊ตรู้สึกแบบนี้นี่เอง เราไม่สามารถต่อสู้กับมันได้ที่นี่มีอาคารมากเกินไปและแต่ก่อนที่คิมเบอร์รี่จะพูดจบสัตว์ประหลาดนั้นก็บินไปที่อื่นแทน โอ้นั่นแก้ปัญหาไปอย่างหนึ่งแล้วอัลฟาคุณสามารถกำหนดทิศทางของสัตว์ประหลาดได้ไหม รับทราบมันกำลังเดินทางไปยังสถานีไฟฟ้าเวสต์วิล เรนเจอร์คุณต้องขัดขวางมันก่อนที่มันจะทำลายล้างมากกว่านี้ งั้นเราต้องการพลังไดโนเสาร์ตอนนี้เลย Power Dinosaur Pterodactyl Power Dinosaur Mastodon Power Dinosaur Sabertooth Tiger Power Dinosaur Triceratops ไปเลย เอาละทีนี้เราจะไปก่อนโจมตีมันจากทั้งสองด้าน จับเส้นใยและมัดมันด้วยเชือกของมันเอง ดีเลยคิมเบอร์รี่บิลลี่ เมื่อเรามัดมันได้แล้วนั่นจะเป็นโอกาส นั่นควรจะเปิดทางให้พวกนายโจมตีได้ ถ้าโชคดีเราจะจัดการมันได้ในไม่ช้า อ่าระบบควบคุมของฉันล่ม พวก ฉันขยับไม่ได้ นั่นแหละที่มาล่อเรามาที่นี่ มันกำลังดึงพลังงานจากกิจไฟฟ้าของสถานี อัลฟา ระบบควบคุมไม่ตอบสนอง คุณทำอะไรได้ไหม ไอ้ใหญ่ใหญ่ฉันกำลังพยายามที่นี่ ฉันกำลังพยายาม ไม่ต้องห่วง ฉันจะคุ้มครองพวกนายทั้งสองคนเอง ระวังด้วย เราไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดนั้นมีความสามารถอย่างอื่นอีกหรือเปล่า โอเค สัตว์ประหลาดนั้นเพิ่งปล่อยควัน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย คิมเบอร์รี่บินขึ้นไป ออกไปจากที่นั่นก่อนที่ อ่ะไม่ ฉันคุมไม่ได้เลย คิมเบอร์รี่ ปีกของฉันเสียหายหนัก ระบบควบคุมมีปัญหา ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสามารถโจมตีได้อีกครั้งหรือเปล่า แซก ที่นี่ ฉันกำลัง reboot โมดูลควบคุมหลักของพวกคุณตอนนี้แล้ว เรนเจอร์ ถอนตัวก่อน คุณไม่สามารถเอาชนะสิ่งมีชีวิตนี้ได้ หากไม่มีพลังของเมกาซอร์ด ถ้าเราถอนตัว สัตว์ประหลาดนั้นจะทำให้ไฟฟ้าดับไปครึ่งเมือง บิลลี่ นั่นแหละ ฟังนะ ได้เป็นโอกาสเดียวของเราที่จะทำอะไรได้ เล็งไปที่เสาไฟฟ้าของสถานี เล็ง เหมือนยิงมันเหรอ แต่นั่นจ้ะ มันเป็นความคิดที่ไม่ดี แต่มันก็เป็นทางเลือกเดียวของเรา เชื่อใจฉันสิ เออ โอเค แต่ถ้าสถานการณ์มันไม่ดี มันไม่ควรจะเป็นความผิดของผมคนเดียวนะ เรนเจอร์ ระบบไฟฟ้าทั่วทั้งเมืองกำลังล้มเหลว เธอรู้ไหม ฉันไม่คิดว่าฉันเคยเข้าร้านนี้มาก่อน โอ้ ว้าว เออ มีใครมีไฟฉายบ้างไหม ฮัลโหล เออ แซค แผนของนายไม่ใช่แค่ให้ผมวิ่งหนีจากสัตว์ประหลาดนี้ตลอดไปใช่ไหม เพราะว่าผมไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นหรอกนะ อีกแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเพื่อน ซอกกำลังเตรียมพร้อมแล้ว และหวังว่ากองทัพจะมาถึงในเร็วๆนี้ โอ้ ไม่ มันจับผมแล้ว มันจับผมแล้ว โอ้ย ช่วยหน่อยสิ ช่วยด้วย บิลลี่ เล่นแกล้งตายดูสิ เจสัน แต่ทำไม ไฟดับทำให้ฉันแอบออกมาได้ โดยไม่มีใครเห็น นั่นเป็นฝีมือของพวกเราหรือเปล่า มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนนะเพื่อนเอ้ย ดีแล้ว เตรียมพร้อมเลย ถึงเวลาสำหรับพลังเมกาซอร์ด และพวกเขาก็รวมซอร์ดเข้าด้วยกัน Go Go Power Ranger มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ถึงเวลาแล้วนะ มานี่มาไอตัวเหม็น มาโน่นแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วไดโนเมกาซอร์ดก็สามารถฟันหนวดมาได้เป็นหนึ่งข้าง แม่นมาก เสร็จเป็นหนึ่ง ยังเหลืออีกหนึ่งโหล มาเลย เออ การมองเห็นมันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ นั่นแหละที่ฉันรอ หลังจากที่ความมืดหายไป คนที่ชนะก็คือไดโนเมกาซอร์ด ดีมากเรนเจอร์ เมื่อสัตว์ประหลาดของลิต้าถูกทำลาย พุตตี้ที่เหลือก็ได้หนีไปแล้ว เฮ้ซอดอน คิดว่าเราบินไปที่ดวงจันทร์เร็วๆนี้ แล้วทิ้งซากของฟล็อกไว้ที่หน้าประตูบ้านลิต้าได้ไหม ฉันคิดว่าเธอได้รับข้อความแล้ว หรือบางทีอาจจะเป็นเธอที่ส่งมาให้เรา การโจมตีครั้งแรกนั้นคนอาจจะมองว่าเป็นเหตุบังเอิญ แต่การโจมตีครั้งที่สองในสองสัปดาห์นั้นเป็นรูปแบบ ผู้คนจะเริ่มคิดถึงการย้ายจากเมืองแองเจลโกมากขึ้น ความไม่ปลอดภัยและความเสี่ยงที่จะเพิ่มขึ้น อาจจะยากที่จะโน้มน้าวใจคนให้อยู่ต่อได้ ยังเซนเตอร์และจุยบา เอาล่ะ ไม่ว่าจะมีคนมากแค่ไหนที่นี่ เราแค่ยิ้มกว้างและโกหก แน่นอน ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ ดี ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องโกหกแล้ว ผมไม่เข้าใจ ทำไมไม่มีใครกลัวเลย เพราะ Power Ranger นะ อย่างน้อยๆนั่นก็คือสิ่งที่เด็กๆพูดกัน อย่าเข้าใจผิดนะ พวกเขายังกังวล แต่พวกเขากังวลน้อยลง ผมคิดว่า Power Ranger สามารถปกป้องพวกเขาได้ หรืออะไรทำนองนั้น และไม่ใช่แค่นั้น เออ นี่หาอาสาสมัครห้าคนได้แล้ว เราทำไมเขาไม่ต้องปิดศูนย์ จริงเหรอ นั่นดีมากเลย ดีใจที่เธอคิดแบบนั้น เพราะมันก็คือพวกเธอนั่นแหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะเด็กๆ ตอนนี้ลงมือทำงานซะ ฉันแค่ล้อเล่นนะ เราเป็นอาสาสมัคร เจสัน ฉันไม่แน่ใจ มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ เออ นี่ได้รับความช่วยเหลือที่เขาต้องการ และเราได้ข้ออ้างในการฝึกซ้อม และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้คนที่เราห่วงใยมีความสุข สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ โอ้ ลูก นั่นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ ลูกไม่ต้องซื้ออะไรให้แม่หรอก แม่รู้ว่าลูกยุ่ง หนูไม่เคยยุ่งเกินไปที่จะไม่ใส่ใจเรื่องแม่นะ แต่นี่มัน แม่มักพูดถึงสวนหิน ที่แม่และยายช่วยกันดูแลเมื่อตอนแม่กลับมาจากทำงาน หินที่อยู่ตรงกลางนั่น ใช่ไหม ที่เขียนคำว่าครอบครัว แม่ โอ้แม่กอดแน่นไปแล้ว ลูกหามาได้ยังไงเนี่ย แล้วลูกนำมาที่นี่ได้ยังไง นี่ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการวางแผนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าลูกสามารถบินไปเกาหลีและหยิบมันมาได้ง่ายๆหรอกนะ อืม ไม่ หนูแน่ใจว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ทีนี้ลูกเป็นลูกสาวที่ดีที่สุดที่แม่สามารถมีได้ ขอบคุณนะจ๊ะ ทำไมผมไม่ได้ถูกเลือก Command Center ผมรักเจสัน ผมรักเขาจริงๆนะ แต่เมื่อเราอยู่บนดวงจันทร์ เมื่อเขาไปหาลิต้า ผมเป็นคนที่พบนักบินอวกาศที่หายไป และเมื่อวานนี้ เมื่อเขาประสบปัญหา ผมก็เป็นผู้นำทีมที่ต่อสู้กับฟ็อก ผมดีไม่พอหรือไง มันเกิดอะไรขึ้น แซค ฉันอาจละเมิดความไว้วางใจโดยการบอกเรื่องนี้กับคุณ ทำให้คุณสมควรที่จะได้รับมัน เจสันถูกเลือกให้เป็นผู้นำของเรนเจอร์ เพราะเขาเคยเป็นแบบลิต้า เป็นคนที่ใช้พลังของพวกเขาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่เขาเห็นความผิดพลาดของตัวเอง และได้ทำงานเพื่อแก้ไขมันมาตลอด แต่เขาจะยอมตาย ก่อนที่จะยอมให้เรนเจอร์คนอื่นต้องมาเดินในเส้นทางนั้น อัลฟาใช้เกณฑ์เฉพาะเมื่อเลือกเรนเจอร์ ไม่ปลอดภัย ไม่ใช่หลังจากที่นายทำมันหลังฉันหัก เออ หนุ่มสาวห้าคนที่กล้าหาญอาจดูเปราะบางเมื่อพวกเขาอยู่คนเดียว แต่เมื่อรวมกัน ความภักดีที่พวกเขามีต่อกันทำให้พวกเขานั้นแทบจะไม่มีอะไรหยุดพวกเขาได้เลย จงจำไว้ แค่เพราะคุณไม่ได้อยู่แถวหน้า ไม่ได้ทำให้คุณมีคุณค่าน้อยลง ทีมที่ดีประกอบไปด้วยผู้นำ พร้อมที่จะเข้ามาเมื่อจำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โรงพยาบาลแองเจิลโกรฟ เฮ้ ผู้รักษาการยามค่ำคืน คนไข้ของเราเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วหรือยัง ยังหลับอยู่ หมอคิดว่ามีอะไรแปลกๆ อาจจะเป็นอาการโคม่า อืม หมอไม่ได้ถูกเสมอไปนะ แมตตี้ ฉันเดาว่าข่าวดีคือฉันยังอยู่ในโรงพยาบาล และโลกยังไม่ได้สิ้นสุดใช่ไหม หรือไม่ใช่แบบนั้นกันนะ แองเจิลโกรฟยังอยู่ Power Ranger ช่วยได้อีกครั้ง แต่นายเป็นยังไงบ้าง ฉันถูกกิ้งก่ายักษ์ตัดที่หน้า แต่ฉันตื่นมาแล้วมีคนโปรดของฉันสองคนอยู่ข้างๆ คอยดูแลฉัน ดังนั้น ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะอยากไปอยู่ที่ไหนได้มากกว่านี้อีกแล้วล่ะ
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.